สถาปัตยกรรมที่ถูกเปลี่ยนผ่านตามกาลเวลา เรื่องราวที่ถูกเปลี่ยนแปลงเมื่อครั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน ยังคงหลงเหลือ กลิ่นอายของล้านนาอยู่หรือไม่ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของคุ้ม เราอาจจะได้ยินคำว่าคุ้มนี้ค่อนข้างบ่อยมาก แต่ในภาษาล้านนานั้นนะคะ ในภาษาล้านนาคำว่าคุ้มหมายถึงที่ประทับของกษัตริย์ ที่ประทับของเจ้านาย ที่ประทับของเจ้าหลวงนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครูรุ้งก็จะมาสรุปให้นะคะว่าคุ้มในเวียงเชียงใหม่ของเรานั้น ตอนนี้เท่าที่สำรวจได้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า คุ้มด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกำแพงเวียงชั้นในนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้นะคะ กลุ่มแรกก็คือ คุ้มที่ยังได้รับการดูแลรักษาโดยทายาท สอง คุ้มที่ ทายาทได้ ขายต่อไปยังผู้อื่นแล้วก็ยังได้รับการดูแลรักษา สาม คุ้มที่ทายาทรื้อแล้วทำการถวายวัด สี่ ค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทายาทมอบให้กับทางราชการแล้วทางราชการรื้อ ห้า กลุ่มนี้คือกลุ่มคุ้มที่ทายาทขายให้ผู้อื่นแล้วผู้อื่น รื้อไปเหลือแต่ภาพ และหกสุดท้ายก็คือคุ้มที่ หลงเหลือแต่ภาพนะคะ ก็คือคุ้มเวียงแก้วนั่นเอง คุ้มเจ้านายระดับเจ้าขันห้าใบนะคะ หนึ่ง คุ้มเจ้าหลวง สอง คุ้มเจ้าอุปราช สาม คุ้มเจ้าราชวงศ์ สี่ คุ้มเจ้าราชบุตร และสุดท้ายคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงคำว่าเจ้าหลวงและคุ้มเจ้าหลวง คุ้มในเวียงเชียงใหม่นั้น ครูรุ้งขอสรุปกับเหตุการณ์ ของอาณาจักรล้านนาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงแรกของ อาณาจักรล้านนานะคะ ที่เอาเริ่มเป็นปึกแผ่นก็คือเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ก่อร่างสร้างเมืองโดยพญามังรายนะคะ แล้วก็ล้านนาเรา อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ราชวงศ์มังราย สองร้อยหกสิบสอง ปี จากนั้น ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าเป็นประเทศราชของพม่านะคะ กษัตริย์พม่าส่งคนมาปกครองล้านนาอีก สองร้อยสิบหก ปี อันนี้ช่วงสองนะ สองร้อยสิบหก ปีถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานพอสมควร ทีนี้ ล้านนามาเป็นอิสรภาพเมื่อไหร่ เมื่อ เทียบสมัยนะคะ ตรงกับรัชกาลที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์เรานี่แหละ รัชกาลที่หนึ่ง กรุงเทพเนี่ยสร้างกรุงเทพมา สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงกับ เจ้าหลวงกาวิละพญากาวิละก็ได้นะคะรัตนโกสินทร์มีรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็ส่งคนมาช่วยพญากาวิละกอบกู้บ้านเมืองคืนเป็นอิสระจากพม่า ฉะนั้นเราก็จะแบ่งเป็นช่วงๆนะช่วงพญามังรายช่วงพม่า แล้วก็ช่วงที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยามนั่นเอง หลังจากที่ เจ้าหลวงกาวิละได้รับการช่วยเหลือจากรัชกาลที่หนึ่งจนเป็นอิสรภาพจากพม่าแล้วนะคะล้านนาได้อยู่ภายใต้การปกครองของสยาม ก็คือเรียกกันเข้าใจง่ายๆว่าเป็นเมืองขึ้นของสยามดีกว่าเป็นเมืองขึ้นของพม่านั่นเอง ตอนนั้นคือในเริ่มต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ฉะนั้นการเรียนประวัติศาสตร์เราต้องเทียบเปรียบเทียบสมัยก็คือ รัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ตรงกับ พญากาวิละหรือเจ้าหลวงกาวิละ เจ้าหลวงองค์ที่หนึ่งของเชียงใหม่นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งของเชียงใหม่ ถามว่าทำไมบางทีเรียกเจ้าหลวง ทำไมบางทีเรียกพญากาวิละ อันเนื่องมาจากว่าหลังจากที่ หลุดพ้นจากพม่าปุ๊บ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ได้ทรงสถาปนาเจ้าหลวงเชียงใหม่ ให้ปกครองดูแลนครเชียงใหม่ก็คือสถาปนาเจ้าหลวงกาวิละนะคะ ก็มีพระยศอยู่ละสองได้รับการสถาปนาเกียรติยศและศักดินาให้เทียบเท่านะคะ ให้เป็น พระยาประเทศราช พระยาประเทศราชนั้นเป็นตำแหน่งทางการปกครองของสยามณขณะนั้นอ่าฉะนั้นจะมีทั้งเป็นเจ้าหลวงก็ได้เป็นพระยา เชียงใหม่ พระเจ้าเชียงใหม่ พระเจ้ากาวิละก็ได้เพราะถือว่าได้รับการสถาปนาจากกษัตริย์ของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีไม่กี่พระองค์นะคะ จะมีเจ้าหลวงไม่กี่พระองค์เท่านั้นที่ได้รับการแต่งตั้งพระยศให้เป็นพระเจ้า จะมีนี่พอ สถาปนานะคะ พอหลังจากที่สถาปนาแล้วนะคะ ก็ เชียงใหม่ก็ปกครองโดยเจ้าหลวง ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหลวงที่ปกครองเชียงใหม่จะต้อง ทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ก็คือดื่มน้ำสาบานนั่นเองปีละสองครั้งว่าฉันจะ จงรักภักดีนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็คือเขาเรียกว่าล้านนาอยู่ในการปกครองของสยามในฐานะประเทศราชหรือเป็นเมืองขึ้นของสยามนั่นเองนะคะ ทีนี้เจ้าหลวงองค์ที่หนึ่งมาแล้วนะคะ คือพระเจ้ากาวิละหรือพญากาวิละ ทีนี้การปกครองเนี่ย เอ่อทางรัตนโกสินทร์ได้ให้อิสระในการปกครองนะคะ โดยมีการแต่งตั้ง ตำแหน่งทางการเมืองการปกครองของเชียงใหม่ขึ้นนะคะที่เรียกว่าเจ้านายระดับ เจ้าขันห้าใบ ซึ่งเจ้านายระดับเจ้าขันห้าใบก็จะมีลำดับที่หนึ่งคือเจ้าหลวงก่อนปกครองเมือง เจ้าหลวงผู้ครองนคร สอง เจ้าอุปราช สาม เจ้าราชวงศ์ สี่ เจ้าราชบุตร ห้า เจ้ารัตนะ ซึ่งในสมัยช่วงนั้นเนี่ยยังเรียกว่าเป็นเจ้ารัตนะอยู่ พอรัชกาลที่สี่ตำแหน่งเจ้ารัตนะเนี่ยได้ ปรับเปลี่ยนให้เป็นชื่อว่า เจ้าบุรีรัตน์อ่าฉะนั้นตำแหน่งที่ห้าของเจ้าขันห้าใบเนี่ยก็คือเจ้าบุรีรัตน์นั่นเอง เจ้าบุรีรัตน์เป็นตำแหน่งนะคะ ไม่ใช่ชื่อคนนะคะอ่าฉะนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของที่อยู่ของเจ้า ที่อยู่ของเจ้านครทางเหนือเนี่ยก็จะเรียกว่าคุ้มนะคะ คุ้มหลวง คุ้มเจ้าหลวง ก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไป ความสำคัญของคุ้มเจ้า ในเชียงใหม่ณขณะนั้นนะคะ เราเริ่มแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ยุค ที่สยามก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราแบ่งความสำคัญของคุ้มเจ้าไว้เป็นสามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือแบบแรกเลยก็คือแบบ การปกครองแบบประเทศราช ยุคประเทศราชก็คือล้านนาเชียงใหม่เป็น ประเทศราชของ รัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ ยุคที่สองความสำคัญของคุ้มเจ้าในยุคที่สองก็คือในแบบรัชกาลที่ห้านะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เปลี่ยนระบบการปกครอง ให้มาเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาลอ่าเริ่มมาเป็นมณฑลแล้วนะคะในสมัยรัชกาลที่ห้า เพราะว่าต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่า ลดบทบาทเจ้าทางเหนือ ลงแล้วให้อำนาจการปกครองมาอยู่ที่ส่วนกลางหรือว่าที่พระนครหรือกรุงเทพหรือกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ มาที่เดียวเลยเป็นศูนย์กลางการอำนาจนะคะ สาม ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย เปลี่ยนจาก การปกครองเป็นระบบราชการทั้งหมดก็คือยกเลิกมณฑลเทศาภิบาลแล้วเปลี่ยนเป็นจังหวัดแทนเห็นไหมคะ มันก็จะมีพัฒนาการต่างๆขึ้นมา ฉะนั้นความสำคัญของเจ้าก็ค่อยๆลดบทบาทลงไป ปัจจุบันในคูเมืองเชียงใหม่ของเรานะคะ มีคุ้มเจ้าที่ยังคงความสมบูรณ์ สวยสดงดงาม ทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมให้เราได้ศึกษากันนะคะ มีอยู่ห้าคุ้มด้วยกันนะคะ หนึ่งคือ คุ้มเจ้าบุรีรัตน์ มหาอินทร์ สอง คุ้มเจ้าบุรีรัตน์ แก้วมุงเมือง สาม คุ้มเจ้าราชบุตรสัมภมิตร สี่ คุ้มเจ้าราชวงศ์ลาวแก้ว และห้า คุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์ แล้วก็วันนี้นะคะครูรุ้งจะนำพาทุกท่าน ไปที่คุ้ม เจ้าบุรีรัตน์ มหาอินทร์ เจ้าบุรีรัตน์น้อยมหาอินทร์เป็นราชบุตรคนที่สองของเจ้าอุปราชพิมพิสาร ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในปลายรัชสมัยของพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ ซึ่งเป็นเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่หก ณ ในช่วงเวลา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสาม แล้วก็ยังคงความสำคัญต่อเนื่องจนถึงสมัยของ เจ้าหลวงอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดนะคะ ซึ่งปกครองเชียงใหม่ในช่วง สองพันสี่ร้อยสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เจ้าน้อยมหาอินทร์ ได้เคยออกทัพจับศึกกับพวกยางแดง พวกเงี้ยวหลายครั้ง และท่านยังเป็นผู้วางแผนปราบพญาผาบ หลักฐานสำคัญที่กล่าวถึงบทบาทของเจ้าบุรีรัตน์ในสมัยของพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ก็คือ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสอง ซึ่งครั้งนั้นพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ได้ลงไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณกรุงเทพมหานคร จึงได้มอบหมายให้เจ้าน้อยมหาอินทร์และเจ้าบุญทวงศ์อยู่รักษาเมืองเชียงใหม่ ในระหว่างนั้นได้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้น เจ้าฟ้าโกหลานเมืองหมอก ได้ยกทัพมารุกรานเมืองปายซึ่งเป็นเมืองขึ้นของเชียงใหม่ เจ้าน้อยมหาอินทร์และเจ้าบุญทวงศ์จึงได้แก้ไขปัญหาด้วยการแจ้งข้อราชการขอความช่วยเหลือไปยังเจ้านครลำพูน เจ้านครลำปางให้ยกทัพมาช่วยสมทบกับทัพของเชียงใหม่ หลังจากนั้นอีกไม่นาน เจ้าน้อยมหาอินทร์ก็ถึงแก่กรรมลง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงทรงแต่งตั้งเจ้าราชภาคินัย เจ้าน้อยแก้วมุมเมือง ขึ้นเป็นเจ้าบุรีรัตน์ ลำดับต่อไปแทนยุคเจ้าบุรีรัตน์มหาอินทร์
ศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนานะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีว่า อาคารสถาปัตยกรรมที่อยู่ด้านหลังของครูรุ้งนั้น เป็น คุ้มเจ้าหลวงบุรีรัตน์มหาอินทร์นะคะ ซึ่งเป็นอาคารที่ เป็นแบบอย่างของการผสมผสานระหว่างอิทธิพลตะวันตกกับ วัฒนธรรมพื้นถิ่นล้านนาของเรา คุ้มเจ้าบุรีรัตน์นี้นะคะ ได้รับเหมาก่อสร้างโดยบริษัท ของชาวอังกฤษนะคะ ซึ่งขณะนั้นเข้ามาทำธุรกิจป่าไม้นะคะ ของชาวอังกฤษนะคะ รับเหมาก่อสร้างคุ้มให้กับเจ้าหลวงบุรีรัตน์มหาอินทร์นั่นเองนะคะ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมนะคะ จะเป็นลักษณะแบบผสมผสาน จะเป็นผสมแบบเรือนมะนิลากับ สไตล์ เรือนแบบโคโลเนียลนะคะ ที่ขณะนั้นได้รับความนิยมมาก เพราะช่วงนั้นรู้สึกว่า อิทธิพลตะวันตกจะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะสมัยราวๆพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองเนี่ยค่ะก็เริ่มมีการก่อสร้างคุ้มตัวนี้มาฉะนั้นที่เราเห็นอยู่เบื้องหลังนะคะลักษณะของอาคารนั้นนะคะข้างล่างข้างล่างจะเป็นตึก ข้างบนจะเป็นเครื่องไม้นะคะเกิดการผสมผสานกันซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น สถาปัตยกรรมที่สวยสดและงดงามมากเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากจริงๆนะคะซึ่งที่เราผ่านๆมาที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น แบบไม้ทั้งหลังนะอาจจะเป็น colonial style ที่เราเคยเห็นกันในละครรอยไหมที่บ้านวงบุรีที่จังหวัดแพร่ที่เป็นบ้านสีชมพูที่เป็นละครที่เป็นฉากถ่ายทำหรือคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะนั้นก็เป็นเรือนสีเขียวสวยงามแต่ตรงนี้นะ กลางเวียงของเรานี่ค่ะคุ้มเจ้าบุรีรัตน์เป็นลักษณะผสมเรือนมะนิลากับแบบตะวันตก colonial style นะคะ เห็นไหมคะเป็นตึกแล้วก็เป็นไม้นะคะเป็นแบบอย่างซึ่งตอนนี้อยู่ในการดูแลของ คณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังบูรณะ ซ่อมแซมนะคะเพื่อจัดเก็บข้อมูลแล้วก็เผยแพร่ให้ให้ความรู้เกี่ยวกับ คุ้มเจ้าหลวงแล้วก็เป็นศูนย์รวมข้อมูลนะคะของล้านนาเราบ้านเรานั่นเองนะคะก็ตอนนี้เออตามตามกำหนดเนี่ยก็น่าจะสร้างเสร็จประมาณเดือนกันยานะ <laughs> ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วก็ต้องให้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าเราติดขัดกันเรื่อง โควิดด้วยการขนส่งการก่อสร้างก็อาจจะลำบากหน่อยในเรื่องของช่างนะคะวันนี้ก็ต้นเดือนกันยา <laughs> ต้นเดือนกันยาพอดีก็เลยมาดูความคืบหน้าว่าเอ๊ะใกล้เสร็จแล้วหรือยังใกล้จะสามารถให้ประชาชนเข้าไปชมได้หรือยังนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวครูจะพาเข้าไปชมข้างในระหว่างที่ช่างได้มีการบูรณะก่อสร้างอยู่นะคะแล้วก็จะเล่าความเป็นมาของเจ้าบุรีรัตน์ มหาอินทร์ให้ฟังด้วยนะคะว่าเป็นมาอย่างไรแล้วก็ ภายในมีอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามบ้างนะคะ ขณะนี้ครูรุ้งก็ได้เข้าไปอยู่ภายในอาคาร ของคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ มหาอินทร์แล้วนะคะก็เมื่อกี้ได้เดินเข้าไปดูสำรวจในโซนที่เป็นชั้นสองที่เป็นเรือนไม้เฉพาะรอบนอกที่สามารถเดินได้นะคะที่เป็นระเบียงแล้วก็มีหลังคาทรงปัญญาคุมอยู่นะคะเดี๋ยวในตอนส่วนกลางและตอนท้ายเนี่ยคุณลุงจะเป็นภาพวิดีโอแล้วก็บรรยายถึงลักษณะสถาปัตยกรรมประกอบภาพและวิดีโอนะคะมาถึงตอนนี้เนี่ยส่วนที่คุณลุงอยากจะให้เห็นความสำคัญของอาคารนี้ก็คือว่าอาคารนี้นะคะจะเป็น อาคารที่มีความสมบูรณ์พอสมควรในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมความหลากหลายนะคะแล้วก็ เป็นคุ้มเจ้านายฝ่ายเหนือที่ หลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่ง นะคะนี่แทบ แทบจะหมดไปแล้วเลยก็ว่าได้นะคะที่เป็นคุ้มเจ้านายฝ่ายเหนือแท้ๆนะคุ้มเจ้าบุรีรัตน์เนี่ยสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองนะคะจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกขณะนั้นเนี่ยเจ้าบุรีรัตน์ น้อยมหาอินทร์เนี่ย ได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระ อุปราชเป็นพระอุปราชก็คือเตรียมขึ้นครอง นครเชียงใหม่นะคะซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นพระมหาอุปราชในช่วงการปกครองของกษัตริย์องค์ที่เจ็ดของเชียงใหม่ก็คือเจ้าอินทวิชยานนท์นั่นเองนะคะหลังจากที่เจ้าบุรีรัตน์ได้ถึงแก่กรรมนั้นนะคะบ้านหลังนี้นะคะคุ้มหลวงหลังนี้นะคะได้ ตกอยู่ในความดูแลครอบครองของเจ้าชมชื่นซึ่งเป็นบุตรชายนะคะณณขณะนั้นนะคะแล้วก็ ในช่วงจังหวะเวลาที่นางโบผันนิกรพันธ์มาติดต่อทับทามขอซื้อบ้านหลังนี้จากเจ้าบุษบาเจ้าบุษบานั้นเป็นชายาของเจ้าบุรีรัตน์นะคะก็เลยได้ตกลงทำการซื้อขายกันจากนั้นเนี่ย นางบัวผันนิกรพันธ์ได้เป็นเจ้าของผู้ครอบครองคุ้มเจ้าหลวงแห่งนี้นะคะตกลงซื้อขายกันด้วยในราคา ห้าพัน บาทโอ้ในสมัยก่อนก็คือมีค่าค่อนข้างค่อนข้างมากเนาะราคา ห้าพัน บาทเมื่อประมาณพศสองพันสี่ร้อย กว่าๆสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเป็นเงินที่ถือว่าจำนวนสูงในสมัยนั้นนั่นเองนะคะก็ทางนั้นนางบัวผัน นิกรพันธ์ได้เป็นผู้ครอบครองแล้วได้เชิญ บิดานะคะซึ่งเป็นพระนายกคณากรหรือเมืองทิพยมณฑลนะคะมาพำนักอยู่ที่ณ บริเวณนี้อาคารนี้ซึ่งตอนนั้นก็เรียกกันว่าคุ้มกลางเวียงนะคะตรงนี้ก็มีอยู่ตรงในบริเวณกลางเวียงตรงนี้ก็เป็นสี่แยกนะตรงนี้เป็นข้างหน้าเราก็เป็นถนนพระปกเกล้าที่เป็นถนนคนเดินท่าแพ นั่นเองนะคะถ้าตรงนี้บูรณะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็คงได้เปิดให้ทุกท่านได้เข้ามาชมกันในในในภายในอาคารนะคะ
อาคารคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ มหาอินทร์ ตัวอาคารเป็นเรือนครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น บันไดจะอยู่ด้านนอก ชั้นล่างก่ออิฐหนา เป็นรูปโค้ง ฉาบปูนเป็นระเบียงโดยรอบ ชั้นบนเป็นพื้นไม้สัก มีระเบียงโดยรอบเช่นกัน ปัจจุบันตัวอาคารยังคงอยู่ในสภาพที่ดีมาก แสดงให้เห็นวิทยาการการก่อสร้างที่แข็งแรงคงทนในอดีต รูปแบบของสถาปัตยกรรมนั้นจะเป็นในลักษณะประสมประสานระหว่างสถาปัตยกรรมตะวันออกและล้านนา แปลนจะเป็นลักษณะศอกคู้รูปตัวแอล ชั้นล่างมีสามห้อง ชั้นบนมีสามห้อง บันไดจะอยู่ด้านนอกอาคารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนชั้นล่างนั้นเป็นรูปแบบผสมของเรือนมะนิลากับสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล ซึ่งแพร่หลายในประเทศอาณานิคม ชั้นบนเป็นเรือนเครื่องไม้แบบเชียงใหม่ที่ได้นำเทคนิควิธีเครื่องบนไม้และวัสดุพื้นเมือง หรือดินขอ มาใช้อย่างเหมาะเจาะลงตัว หลังคาจั่วและหลังคาปั้นหยา คลุมระเบียงโดยรอบ โครงสร้างเป็นแบบอย่างของสถาปัตยกรรมมหาอำนาจอังกฤษในเชียงใหม่ในยุคแรก ซึ่งแสดงถึงอิทธิพลทางการก่อสร้าง การก่ออิฐ การแปรรูปไม้ เทคนิคการเข้าไม้ โครงสร้างที่ใช้ช่างก่อสร้างก็ได้รับการฝึกฝนจากชาวตะวันตก ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและก็เศรษฐกิจในยุคนั้น ระเบียงรอบที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมแบบอาณานิคม หรือ Colony Architecture แสดงถึงการเข้ามาของอิทธิพลตะวันตกในช่วงการค้าไม้ภายในล้านนานั่นเอง ลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือด้านหน้าของอาคารจะเป็นช่องโค้ง ต่อเนื่องกันเป็นระยะนะคะ เพื่อให้เกิดการเดินเท้า หรือที่ภาษาไทยเรียกทับศัพท์กันว่า Arcade A R C A D E นะคะ หรือภาษาจีนฮกเกี้ยนเรียกว่า งอคาขี ซึ่งหมายถึงทางเดินกว้าง ห้า ฟุต ซุ้มโค้งมีการตกแต่งที่เรียบง่ายในส่วนของเสา ส่วนโค้งและราวระเบียง
ลายไม้ฉลุระเบียงรอบอาคาร ฉลุด้วยลวดลายกลีบดอก เป็นลวดลายที่เห็นได้ทั่วไปของบ้านเรือนในพื้นที่ล้านนาในสมัยนั้น นอกจากนี้ยังมีลายฉลุซุ้มโค้งระเบียงชั้นสอง ซึ่งเรียกว่า ลายดอกประจำยามราชวัตร ซึ่งเห็นได้จากภายในตัวเรือน
ประตูรูปฟักบานเปิดคู่ ตกแต่งส่วนบนเป็นบานเกล็ดที่เกิดจากการใช้เครื่องมือช่างในสมัยโบราณ ใส่ไม้ให้เป็นบานเกล็ดและเข้าไม้ไว้ด้วยบางใบ เป็นลักษณะเด่นของประตูที่ได้รับอิทธิพลตะวันตก ส่วนหน้าต่างเป็นบานเปิดคู่ ภายในกั้นด้วยลูกกรงสายบัวเหล็ก ส่วนประกอบของประตูและหน้าต่าง เช่น ตัวกลอนยาว มือจับ แต่ยังเป็นของเดิมหลงเหลือพอให้เห็นอยู่บ้าง ส่วนห้องชั้นสองมีการติดตั้งบานกระจกพลิก หรือฝ้าขุ่นนั่นเอง ซึ่งฝ้าขุ่นนี้จะสามารถพลิกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ไม่ค่อยได้พบเห็นทั่วไปนักในปัจจุบันนะคะ หาดูได้ค่อนข้างยากแล้ว ในวันที่ เก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตระกูลทิพยมณฑลได้ส่งมอบอาคารหลังนี้ให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และได้ให้คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นผู้ดูแลและจัดตั้งเป็นศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนา เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมแบบล้านนา รวมไปถึงเพื่อให้เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมของเมืองเชียงใหม่ในเรื่องของวัฒนธรรม โดยปัจจุบันคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้รับอาคารมาดูแลตั้งแต่มีการรับมอบ โดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้มีการปรับปรุงดูแลและยังคงอนุรักษ์อาคาร เพื่อให้อาคารคุ้มเจ้าบุรีรัตน์มหาอินทร์ยังคงเป็นสถานที่เล่าเรื่องเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ผ่านสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานรูปแบบตะวันตกและรูปแบบล้านนาได้อย่างลงตัว
อย่างที่เราเห็นกันในต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าขณะนี้คุ้มเจ้าบุรีรัตน์น้อยมหาอินทร์เนี่ยกำลังได้รับการ บูรณะซ่อมแซมนะคะ เพื่อให้เป็นอาคารที่สมบูรณ์และคงสภาพเดิมไว้มากที่สุด นอกจากความสำคัญของตัวอาคารคุ้มเจ้าบุรีรัตน์มหาอินทร์แล้วนะคะ สำนักงานศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่นะคะ ได้ทำการขุดค้นพบแหล่งโบราณคดีที่สำคัญในบริเวณของคุ้มนี้นะคะ หลุมแรกนะคะ หลุมที่หนึ่งขุดตรงบริเวณในส่วนที่เป็นหน้าโรงครัวนะคะ ก็จะพบคนโท พบคอ คนทีแบบหริภุญชัย พบถ้วยชามแบบยุโรป พบเบ้าหลอมโลหะ แล้วก็พบตะกรันดินเผาในในในชั้นดินที่ขุดลงไป ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ จะเป็นการบ่งบอกวัฒนธรรมอารยธรรมอะไรต่างๆ มากมายให้ชนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษานะคะ ก็เดี๋ยวเราถ้าศูนย์ สถาปัตยกรรมล้านนาณคุ้มเจ้าบุรีรัตน์มหาอินทร์นี้เปิดเมื่อไหร่นะคะ ครูรุ้งก็จะนำภาพมาฝากเด็กๆ แล้วก็ทุกๆท่านให้ได้รับชมกันนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปของครูรุ้งนะคะ